สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้าน Safety First Shop นะคะ วันนี้ present ตัวนี้เลยค่ะ เป็น จี ยี่สิบหก นะคะ รูปร่างคล้าย J เก้าห้า นะคะ แต่ว่าตัวกล่องค่อนข้างที่จะ ไม่มีค่อย present อะไรเนาะ เพราะว่าตัวนี้เขา make จากจีนนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูกันว่ารูปทรงของ body ปืนเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ body ปืนรูปทรงก็มีลูกเล่นตามนี้นะคะ body เหล็กอลลอยค่ะ ค่อนข้างหนัก มาดูน้ำหนักกันนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ สอง ค่อนข้างที่จะเบาที่สุดแล้วในตระกูลของ จี ยี่สิบหก นะคะ โอเค เรามาดูกันว่า ตัวนี้ magazine เป็นยังไง ตัวนี้ magazine นะคะ มันจุได้ประมาณ สิบแปด ลูก แต่ว่าวันนี้พัชจะ ใส่ให้ดูสองลูกจริงให้ดูก่อนนะคะ โอเค ตัวนี้นะ ใส่เข้าไปเสร็จขึ้นลำเลย ยิงได้เลย ความแรงก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย อัพเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวปืนข้างในเนี่ย ก็จะมีแถมลูกกระสุนอีกประมาณ ยี่สิบ นัดเนาะ โอเค แต่ตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นเช่นกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจะแถมกระสุนเซรามิกร้อยนัด กระสุนแก้วอีกหนึ่งร้อยนัด และก็จะมี ตัว ยิงเป้าให้อีกหนึ่งนะคะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Safety First Shop หรือทักมาทาง ไลน์ หรือจะเป็นการโทรเข้าของโดยตรงนะคะ แอดได้มาทั้งทั้งไลน์ทั้งเบอร์เลยเนาะ พัดหรือนนนะคะ แล้วก็จะมีการช่องทางทาง ของเทพช็อป แล้วก็เพจปืนอัดลมอัดแก๊สนะคะ สามารถติดต่อมาได้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ